สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับช่อง Everyday is Christmas กับผมโอนะครับแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของการล่องเรือสำราญ Azamara Pursuit ของเรานะครับเราอยู่กันที่เมืองสปลิตนะครับประเทศ croatia นะครับในแคว้นดัลเมเชียนนะครับมันเป็นต้นกำเนิดที่เขาเชื่อว่าเป็นจุดกำเนิดของดัลเมเชียแล้ววันนี้นะครับเราจะอยู่กันตรงนี้แค่ครึ่งวันไม่ได้นานมากคือสมัยก่อนนะตรงนี้จะเป็นป้อมปราการหรือจริงๆเนี่ยมันคือพระราชวังเป็นกษัตริย์ในสมัยก่อนอดีตนะประมาณนั้นนะผู้ปกครองนะฮะเขาแบบวางระบบไว้อะไรสักอย่างแล้วก็มาเสียนตัวเองแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สร้างป้อมถ้าสมมติเราดูแผนที่จาก Google Map ด้าน top view เนี่ยอารมณ์ประมาณว่าเป็นกำแพงเมืองเชียงใหม่ประตูท่าแพประมาณนั้นนะฮะ เราเดินมาจากเรือค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะฮะ ที่มาของรูปสวยนะครับตากล้องก็จะท่าประมาณนี้นะครับเข่าต้องดีเอวต้องดีนะฮะทุ่มเทมากนะฮะ ละครก็ต้องมานะฮะ โซนนี้จะเป็นโซนตลาดนะครับจะมีความคล้ายจตุจักรตรงนี้จะมีป้ายสปริตมันก็ง่ายดีเนาะคือการทำป้ายแบบนี้มันก็เป็นแลนด์มาร์คที่ นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปได้แล้วอะ เอาจริงๆนะ feel เนี้ยจตุจักรเลยตลาดนัดประเทศไทยเลย เพียงแต่ว่าอากาศคนละเรื่องแค่นั้นเองอากาศแบบนี้มันเดินได้สบาย นี่คือประตูเมืองครับเป็นประตู Silver Gate เนาะตรงนั้นที่แหว่งๆไปเหมือนว่าในอดีตน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ มีพลังงานบางอย่างแล้วรูปปั้นก็มีชีวิตแล้วก็เดินออกมา ไม่ใช่นั่นหนังนะสปริตจะมีความเป็นเมืองเล็กๆเป็นผสมกับซากปรักหักพังของประตูเมืองเล็กน้อย นี่ครับนี่คือตรงกลางของพระราชวังเก่าหรือจะเรียกว่าป้อมปราการก็ได้เฮ้ยด้านบนเก๋ดูเลย มีความเหมือน นู่น เหมือนเอาแม็กมาเย็บติดกันไอ้ด้านบนไหนเห็นปะแล้วก็ตรงนู้นจะมี
มันเป็นการรักษาให้มันติดกัน
สฟิงค์เห็นไหม กำลังหันจากตรงพระราชวังมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราไป โกลเด้นเกต นี่นะครับตรงนี้จะเป็นโกลเด้นเกตเมื่อกี้เราเข้ามาทางซิลเวอร์เกต เป็น gate ประตูนั่นเอง ถ้าโกลเด้นเกตอยู่ซานฟรานนะ นี่คือนักบุญนินนิน นะเป็นนักบุญที่โอ้โหฟ้าสวยอะสวยมากอะ เขามีความเชื่อกันว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเอามือของเราไปลูบตรงนิ้วโป้งเท้าซึ่งตอนนี้สึกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสีนะฮะจากปกติเนี่ยรูปนี่องค์ ดำเลยนะครับข้างล่างนิ้วโป้งนี่กลายเป็นสีลอกไปเรียบร้อยนะฮะ คนที่มาลูบจะโชคดีนั่นคือความเชื่อนะฮะ สวยตรงเนี้ย ยุโรปยุโรปมีความยุโรปยุโรป อยู่ยุโรปเลยจะถ่ายได้ทุกกำแพงนะฮะ ไม่ใช่เพราะมันสวยกว่าไทยนะ แต่เพราะมันเย็นกว่าไทย เราเลยสามารถยืนแบบนี้ได้ เธอกินอะไร
Almond sugar
Almond sugar
อร่อยหอม
เขาให้ชิม olive oil นะฮะ แต่เราซื้อเทียน นะฮะ เราซื้อเทียนหอม นี่หลงทิศมาก เมื่อกี้เลี้ยวขวาเข้าร้านออกจากร้านก็เลยจะเลี้ยวซ้าย
มีคำกล่าวว่าถ้ามาเที่ยวกับเราแล้วเราอยากรู้ว่าจะต้องไปจุดหมายยังไง ถ้าสมมติเราเลือกอะไรให้ไปฝั่งตรงข้ามจบ
แล้วก็ต้องเถียงให้ชนะก่อนนะ นี่มาชิมช็อกโกแลต อะไรนะ โอ้สดดา
Dark chocolate
อ่ะ
Dark chocolate
เป็นไงบ้างครับ นี่คือฝาวก dark chocolate
อร่อยมาก
มันออกเปรี้ยวๆนิดนึง
มันมีแบบไอ้นี่ด้วยนะมี fig อยู่ข้างในด้วย
มันจะมีเปรี้ยวปลาย มี fig อยู่ข้างใน ปกติไม่ค่อยเจอร้านแบบนี้ที่ยุโรปนะ มีอยู่ร้านหนึ่งก็คือถ้าซื้อเงินสดลด 10% ซึ่งลดเยอะมากเลยนะ 10% เนี่ย เป็นร้านของฝากก็เลยได้เป็น truffle oil มานะฮะนี่เรากลับมาตรงโซนนี้ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปแล้วก็เดินทะลุลงไป ส่วนด้านขวาจะเป็นโซนช้อปปิ้ง ตรงนี้เสียงมันจะก้อง และเสียงมันจะดังดูเพดาน มันเป็นโดม เอาจริงตรงนี้แอบสวยอยู่ นี่ตรงนี้คือทางด้านใต้ของโดม รูปวงกลมเมื่อกี้ครับ ก็จะเป็นทางที่สามารถทะลุไปออกทะเลได้ นี่เราก็จะเดินออกมาที่จตุจักรริมทะเลแบบนี้ ร้านไอติมเจลาโต้ก็เยอะมาก แต่คุณอีพามาร้านที่เขารู้สึกต้องไปมีชิงช้าด้วยจ้า2 ยูโรค่าขึ้น เป็นชิงช้าตะกร้าจักสาน ไหนมันดีไงครับ มันดีไงครับ
อามาเรเจโรเจเรีย
กดปุ่มแปลภาษาตึ๊ด
มันเป็นร้านที่มีวัฟเฟิลและดูมันมียันด้วยพี่
อ๋อ ที่นี่เขาลงยัน
ลงยัน
แต่เป็นยันหัวกลับ ใช่เหรออีฟ อันหนึ่ง1สกู๊ป 2.5 ยูโร รสชาติเขาเยอะมาก ทุกคนดู แบบ อย่างเยอะเลย นี่แล้วเขามี dip วอฟเฟิลด้วย มีรสชาติโทร มีชีสเค้กพิตาชิโอ ชีสเค้ก จากโกด้าเป็นนี่อันเนี้ยน่าสนใจมากนะฮะ เวลาเขาตัก ของอีฟเอาอะไร เป็น
Mango peach
mango peach chia seed นะฮะ นี่อันนี้ของเราปุ๊บ คือมันดูมีหลายรสดีอะในอันเดียว 2.5 ยูโรร้านนี้คือราคาดี ว้าว นี่แต่มันละลายเร็วมากเลย เป็นการกินไอติมที่เมืองหนาวแต่ละลายเร็วมากของ teacher เมย์จะเป็นทีรามิสุนี่วิธีซูมเราก็ใช้อันนี้ซูม
ไม่ใช่ทีรามิสุพี่โอ
เอา เราพูดว่าทีรามิสุเหรออ๋ออันนี้เป็น salted butter caramel white chocolate pomegranate with pistachio สามรสชาติในหนึ่งเดียว โอ้ แต่ละจุดของไอศครีมจะคนละรสชาติเลย กินนมขาวก็เป็น white choc กินนมเขียวก็จะเป็นพิสตาชิโอกินนมสีชมพูก็จะมีความตัดด้วย pomegranate หรือทับทิมนิดนึง พิธีกรรมก่อนนะฮะ ชิมยังรีวิวรสชาติหน่อย
เฮ้ยของเราแบบอร่อยมาก มันหอมคาราเมลมากเลยค่ะรส salted butter caramel หอมคาราเมลมาก
อันเนี้ย
อันเนี้ยจะเป็นผลไม้เป็นแบบ มะม่วงแล้วก็พีช จะเปรี้ยวหวานแล้วก็สดชื่นมากเลยกับอากาศแบบนี้นะคะ
นึกอะไรขึ้นได้ อันเนี้ยเหมือนป๊อปคอร์นคาราเมล ใช่เลย
อืม
คนนี้เป็นคนที่ matching รสชาติได้เลิศ
เพื่อให้คนดูนึกภาพออกว่าเราได้กินไปด้วยกัน
หลังจากที่ขึ้นเรือมาเราไม่ได้ถ่ายให้ดูมื้อกลางวันกับมื้อเย็นนะครับคือวันนี้ก็จะเป็นวันชิวๆในช่วงบ่ายช่วงบ่ายจะมีเล่นเกมบิงโกกันนะครับเราได้รางวัลเป็นรางวัลเล็กมาด้วยนะครับคือบิงโกบนเรือสำราญเนี่ยมันจะมีระบบที่คล้ายๆกันอยู่มันจะขึ้นบนจอแล้วมันจะมีใบที่แจกให้แต่ละคนเลยนะฮะแล้วสำหรับเรารางวัลเนี่ยแอมเวย์ก็จัดการมาให้นะครับก็เขาจะไปซื้อตรงโซนของที่ระลึกอ่ะมาให้นะฮะแล้วตอนนี้จะเป็นกิจกรรมคาราโอเกะในห้องคาบาเร่นะครับเหมาปิดห้องนี้แล้วจัดกิจกรรม นี่ไหนหาลือตัวแทนกรุ๊ปเรา ใครนี่นักร้องนี่นักร้องกรุ๊ปเรา
24
นี่แดนเซอร์ครับ
ใครแดนเซอร์ใครแดนเซอร์
พี่ๆ4 คน 1 2 3 4
โอ้โห
นักร้องเสียงเพี้ยนเลยนะ จะได้กินที่เดียวนะลูก ซ้อมได้ แล้วก็อันนี้ leader อ่ะ ซ้อมไหมซ้อมไหม
พี่ร้องไม่ได้นู่นนี่ลีลาโอ้โหพี่ทำได้ดีมาก
เลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตามตรงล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 งสาว แต่มีชายบอกเลยนะแต่ว่าลูกชาย แฟนอยู่ได้หรอ โอ้ยลาดูตลอดแค่เป็นคน Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นไหลจำได้ แค่ขอเปิดทาง
เนี่ยเห็นเนี่ย
แต่
ร้องเถอะพี่ร้องเถอะ
แต่ผมและพี่บอยทุกครั้งที่กลับเข้าไปนั่งตรงนั้นระวังตบมือไม่หยุด
แต่มันรู้สึกใจฟูมันใจแบบอิ่มเอิบ
คือผมชอบ
เมื่อได้รางวัล
ได้ทั้งวัดได้ทั้ง
เมื่อเรามีคนอยากเอาชนะ และได้รางวัล
บัสเรา
หลังจากนี้ต้องใส่หมวกนี้ไปอีก1 ปี
มีเสื้อสามารถให้ด้วย
สุดยอด ได้เพราะเอวแท้ๆบอกเลย
เราทั้งสองคนขอปิดคลิปกันที่เท่านี้นะครับ กับทริปเวนิส croatia ล่องเรือสำราญ azamara cruise นะครับ เราเดินทางกันมาจนถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาจนถึงตรงนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้มากก็น้อยนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจแอมเวย์หรือไม่ได้ทำอะไรก็ตาม แต่วันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไร การที่จะไปอยู่ในจุดที่สูงที่จะไปจุดที่ประสบความสำเร็จพัฒนา skill และพัฒนาทักษะคุณให้ไปถึงจุดนั้นนะครับ ทุกอาชีพสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยมันรู้สึกเฉพาะมากๆเลยอ่ะมัน คือส่วนตัวของผมผมก็รู้สึกแบบนั้นนะมันคือความเฉพาะมากๆที่สามารถเหมาเรือ Azamara แบบนี้ได้แล้วก็ดูแลเราแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าใครอยากมาใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันอยากรู้ว่าธุรกิจเป็นยังไงทำเป็นอาชีพเสริมได้ไหมมันจะเหมาะกับตัวเราหรือเปล่าทักมาพูดคุยกันได้นะครับที่ LINE อาซากุระจิรศักดิ์ ASAKURA JIRASAK นะครับเข้ามาพูดคุยครับเผื่อเราจะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วยกันวันหนึ่งคุณดูคลิปอยู่นี้วันหนึ่งคุณอาจจะมาอยู่ข้างๆนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาใช้ชีวิตร่วมกันในคลิปของเรานั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Everyday is Christmas เอาไว้นะครับแล้วเจอกันทุกๆวันจันทร์ตอน1 ทุ่มวันนี้ไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งด้วยไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ